สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมนะครับ GG ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอย วันที่ 4 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม ก็จะมีฮานอย สูตรแยกนอยแล้วก็ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะ อยู่ในคลิปเดียวกันเลยเนาะ ฮานอยก็ ไม่ได้มาทำอยู่ที่ซ่องนี้นานเลยเนาะหายไปนานเลยนะ มาลงงวดนี้มาลงอยู่ที่ ซองนี้บ้างเนาะ มาลุ้นกันนะครับว่า วันนี้จะมาไหม ผมให้แค่3นอยนะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะครับผม แนวทางหวยฮานอย วันที่ 4 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม นะมาเริ่มจากสูตร แยกกันเลยเนาะ ถ้าพี่ๆอยากดูสูตรเม็ดเดียวนะอยู่ท้ายคลิปนะ เลื่อนไปท้ายคลิปได้เลยนะสูตรเม็ดเดียวนะ ตอนแรกนะครับเป็นพิเศษนะ อันนี้คือเป็นสูตรนะทุกคนนะสูตรที่ผมคำนวณได้นะ มี6มี8แล้วก็มี3นะ สูตรตัวเด่นนะ683ตัวเจาะ สูตรตัวเจาะนะ0 1 5 4แล้วก็7นะ0 1 5 4 7นะครับพี่ๆเอา683เนี่ยมาจับกับ0 1 5 4 7ได้เลยนะ683นะถ้าไม่อยากจับทั้ง3ตัวเอา2ตัวก็ได้เดี๋ยวผมจะเอา6กับ8เนาะ เอา6กับ8แล้วกันนะพี่ๆเอา6กับ8นะมาจับคู่กับ0 1 5 4 7 3ได้เลยนะ สูตรตัวเจาะเน้น0กับ1นะ0กับ1แล้วก็0กับ1แล้วก็3แล้วกันนะ พี่ๆเอา6กับ8นะมาจับคู่กับ0 1 3นะ เรียบร้อยเนาะฮานอยพิเศษนะ จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ปกติก็เหมือนกันนะ6 8 3สูตรตัวเด่นได้6 8 3นะครับตัวเจาะ สูตรตัวเจาะได้0 1 0 1 9นะ4แล้วก็7 0 1 9 4 7นะครับ พี่ๆเอา683นะมาจับคู่กับ01947ได้เลยนะหรือว่า เอา ถ้าไม่อยากจับหลายตัวเนาะเอา6กับ8ก็ได้มา6กับ8ก็ได้เอา6กับ8มาจับคู่กันเลยนะ เน้นที่0 1แล้วก็9นะ เอา6กับ8มาจับคู่กับ019ได้เลยนะครับผมนะ ฮานอยปกตินะครับจบไปแล้วต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหวยฮานอย VIP นะครับผม นี่แหละ6 8แล้วก็3ตัวเจาะนะครับ051 05124นะ ไม่ใช่0 05129 05129นะครับผมนะ พี่ๆเอา6กับ8ได้เลยนะวันนี้นะ6กับ8นะมาจับคู่กันกับ0 5แล้วก็1ไหม เอา9ดีกว่าทุกคนนะ059มา059นะครับ ก็ลองดูนะถ้าคิดว่า6กับ8นะก็6ก็เอา6กับ8มาจับคู่ได้เลยนะถ้าคิดว่า3ก็3ไปเลยนะครับผมนะ จบไปแล้วครับผมสำหรับ VIP ต่อไปก็จะเป็นฮานอยสูตรเม็ดเดียว ฮานอยเม็ดเดียวนะ3นอยเนาะ6นะทุกคน3ฮานอยวันนี้ให้6นะครับ6 1 6 0 6 8 6 9 6 7 6 5 6 4แล้วก็6 6อะไร63 พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผม นะสูตรนี้นะได้แล้วให้หยุดนะ ก็ตามตั้งแต่พิเศษเลยได้แล้วให้หยุด ถึงน้อยต่อไปจะเข้าก็ตามนะไม่ต้องไปสนใจนะได้แล้วคือหยุดนะ เรียบร้อยเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ